Eight Facts about M D M E.
ตอนนี้พี่อยู่ M D M Eng รุ่นที่เท่าไหร่ครับ
ครับก็ตอนนี้นะครับพวกพี่อยู่ M D M Eng นะครับรุ่นที่ ห้า ครับผม
หลักสูตรของพี่นี่ได้สองปริญญาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็หลักสูตรของ M D M Eng นะครับหรือว่าเม้งเนี่ยจะได้ สอง ปริญญาครับ ปริญญาแรกก็คือแพทยศาสตร์ครับผมแล้วก็อีกปริญญาหนึ่งจะเป็นปโทนะครับก็คือวิศวกรรมศาสตร์ครับผม
พวกพี่มาจากที่ไหนกันบ้างล่ะครับ และพวกพี่เข้าหลักสูตรนี้ได้ไงเหรอครับ
โอเคครับ เออก็คือพวกเราเมงนะครับ จะมีทั้งหมด ยี่สิบ คนครับ ซึ่งพวกเราก็มาจากเออภูมิภาคต่างๆ ในประเทศไทยหมดเลยนะครับ ก็แล้วแต่ปีครับ เป็นการ harmonizing the diversity ครับ ส่วนสาขาของเราเนี่ยครับ จะเข้ามาในรอบที่หนึ่งเออเป็น ที แคส รอบหนึ่ง Portfolio ครับ
โดยผู้สมัครจะต้องมีเกณฑ์ขั้นต่ำได้แก่ การได้เกรดเฉลี่ยภายในโรงเรียนมากกว่าหรือเท่ากับ สามจุดห้า ขึ้นไป อย่างที่ สอง คือการสอบ Standardized Test ไม่ว่าจะเป็น TOEFL I B T ที่ต้องได้คะแนนมากกว่า แปดสิบ คะแนน หรือเท่ากับ แปดสิบ คะแนนก็ได้ หรือว่าอาจจะเลือกเป็น IELTS Academic Part ที่ต้องได้มากกว่าหรือเท่ากับ หกจุดห้า ขึ้นไปค่ะ
หลักสูตร M D M Eng นี่เรียนกันกี่ปีหรอครับ
ก็ M D M Eng นะครับจะเรียนทั้งหมด เจ็ด ปีครับ โดยจะแบ่งเป็น สาม ช่วง ช่วงแรกก็คือ pre-clinic โดยปีหนึ่งเนี่ยเราจะเรียนที่ศาลายา ปี สอง ปีสามเราจะเรียนที่ ซี เอ็ม ไอ สมุทรปราการ แล้วก็ปีสี่เนี่ยจะกลับมาเรียนที่ศาลายาอีกรอบหนึ่งเพื่อมาทำพวก research ครับ research project ที่คณะวิศวะครับของที่ศาลายา แล้วก็ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ดเนี่ยจะเรียนชั้นคลินิกที่ ซี เอ็ม ไอ แล้วก็รามาพญาไทครับวนแบบนี้ไปเรื่อย
แล้วพวกพี่หลังเรียนหลักสูตรของ M D M Eng เสร็จเรียบร้อยแล้วพวกพี่จะเป็นอะไรกันเหรอครับ
ค่ะก็แน่นอนว่าหลังจากจบหลักสูตร M D M Eng แล้วนะคะ เราก็จะสามารถต่อยอดเป็นแพทย์นวัตกรที่สามารถช่วยพัฒนานวัตกรรมต่างๆ ทางการแพทย์ได้ด้วย รวมถึง career path หลังเรียนจบเนี่ยก็ยังสามารถไปต่อปริญญาเอกในสาขาที่เกี่ยวข้องได้ด้วย เพราะว่าเราก็จะมีพื้นฐานในการตีพิมพ์งานวิจัย หรือว่าทำงานวิจัยอยู่แล้วในระดับชั้นปตรีหรือว่าปโทที่เป็นหลักสูตรเพิ่มเข้ามานั่นเองค่ะ
แล้วบรรยากาศของ M D M Eng เป็นยังไงบ้างเหรอครับ
ก็ตอนนี้เราก็จะเรียนร่วมกันกับทางทางแพทย์แล้วก็วิศวะชีวการแพทย์เลยค่ะ โดยที่ในกลุ่มของแพทย์เนี่ยเราก็จะเรียนร่วมกับ M M M D แล้วก็ I A K ค่ะ ส่วนของวิศวะก็จะเรียนกับเพื่อนๆในกลุ่ม B M E ซึ่งจะเรียนในช่วงภาคค่ำของวันจันทร์แล้วก็วันอังคารค่ะ
ปกติแล้ว M D M Eng มีชื่อย่อกันไหมครับ
เราก็มีชื่อที่เราใช้เรียกตัวเองค่ะ ก็มาจาก M D M Eng นั่นเอง M Eng ก็สะกดว่า M E N G อ่านว่าเม้งค่ะ
ปกติแล้ว M D M Eng มีกิจกรรมที่ทำร่วมกันบ่อยไหมครับ
ก็กิจกรรมที่ M D M Eng ชอบไปทำร่วมกันก็คือกินข้าวตอนเย็นนะครับ เพราะว่าทุกๆวันจันทร์กับอังคารเราจะมีเรียนคลาสเสริมที่กับ B M E ที่คณะวิศวะ ซึ่งเราจะเลิกในช่วงค่ำแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปกินข้าวต่อด้วยกันครับ
ไว้มาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย